ขอแนะนำคณะวิจัยในโครงการ Biogas Tannin Water Circular Model ดิฉัน อาจารย์จันทรพร ผลากรกุลค่ะ
ผม ดรพีรวัฒน์ คงเกลี้ยง นักวิจัยในโครงการครับ
ดิฉันสุตาพัฒน์คำจำปาค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ เป็นผู้ช่วยนักวิจัยค่ะ
ดิฉันนางสาวสุมาลัยน้อยศักดิ์ค่ะ ชั้นนักศึกษา ปีที่สี่ เป็นผู้ช่วยนักวิจัยเช่นกันค่ะ
งานวิจัยของเรานะคะ เป็นการบำบัดน้ำเสียอยู่บนพื้นฐานของหลักการ Circular Economy คือนอกจากการบำบัดน้ำเสียจากโรงงานปาล์มจนกระทั่งคุณสมบัติดีเพียงพอสู่การนำไปใช้ซ้ำในโรงงานเนี่ยเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นตัวแทนนิน ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยปนอยู่ในน้ำเสียนะคะ ตัวแทนนินเองเนี่ยเป็นสารชีวภาพที่มีฤทธิ์ antioxidant เราเอามาผสมกับ particle board ก็จะได้ particle board ที่มีคุณสมบัติพิเศษ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์แทนนินที่เก็บเกี่ยวออกมาจากน้ำเสียปาล์มด้วยวิธีการ organic precipitation อันนี้ก็จะเป็น particle board นะคะ ที่ใช้แทนนินเนี่ยเป็นองค์ประกอบ ตัวนี้ก็คือจะเป็นคุณสมบัติของน้ำต่างๆนะคะ นี่คือน้ำเสียปาล์มเริ่มต้น แล้วก็เมื่อนำไปตกตะกอนเพื่อกำจัดแทนนินออกนะคะ โดยใช้สารชีวภาพตกตะกอนเราก็จะได้น้ำเสียที่มีลักษณะใสขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้กระบวนการบำบัด electrocoagulation จากนั้นเราก็จะใช้เทคนิคสุดท้ายคือ electro oxidation เพื่อกำจัดสี จะเห็นว่าน้ำหลังการบำบัดเนี่ยมีลักษณะใสนะคะมีลักษณะที่ดีเอาไปใช้ซ้ำได้